สวัสดีค่ะทุกท่าน อยากจะคุยเรื่องนี้เหลือเกินเนาะในช่วงนี้ เรื่องของการตั้งครรภ์จริงหรือไม่จริง แบบไหนถึงจะเรียกว่าตั้งครรภ์ สืบเนื่องมาจากข่าว ทางหน้าจอทีวี ที่ทุกท่านก็คงจะได้รับชมกันอยู่ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ที่มีข่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์แล้วอยู่ๆลูกในท้องก็หายไป ซึ่ง มันบ่งบอก ให้ เราชาวสูติศาสตร์เนาะ เราในฐานะที่มีความรู้ทาง ด้านสูติศาสตร์ การตั้งครรภ์ การผดุงครรภ์ การพยาบาลมารดาทารกอยู่บ้างเนี่ย ก็ได้สะท้อนเนาะว่า อ๋อ แสดงว่ามีประชาชน ส่วนหนึ่งอาจจะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ไม่รู้ว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันเป็นยังไง อาการที่ แสดงว่าตั้งครรภ์แน่นอนมันมีอาการอะไรบ้าง คนคนหนึ่งตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์ได้กี่สัปดาห์ แล้วถึงจะคลอด การที่จะตั้งครรภ์ได้ มันมี เกิดอะไรขึ้นเขาถึงจะตั้งครรภ์ได้เนาะ ก็เลย อยากจะ เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ในฐานะที่พอจะมีความรู้อยู่บ้างนิดนึง เริ่มต้นจากการตั้งครรภ์ก่อนนะคะ การตั้งครรภ์หรือที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าการท้อง การตั้งท้องนี่แหละค่ะ เนาะ มนุษย์ ตั้งท้องหรือตั้งครรภ์เนี่ยแค่ ตั้งแต่นับวันสุดท้ายของการมีประจำเดือนครั้ง วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้ายอะค่ะ ไปจนถึงคลอด หรือที่เราเรียกว่าวันกำหนดคลอดเนี่ย ปกติมันจะ สี่สิบ สัปดาห์ นะคะ แต่ว่าตอนที่คลอดจริงๆ อาจจะ บางคน คลอดก่อน สอง สัปดาห์ บางคนคลอดหลังจากนั้นไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ก็ถือว่ายังเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติอยู่นะคะ ก็คือสรุปว่า อายุครรภ์ที่คลอดแล้วปกติถือว่าครบกำหนดคืออายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ ฉะนั้นจะไม่มีมนุษย์ คนไหนที่ตั้งครรภ์ได้เป็นปีนะคะ ซึ่งถ้าเขามาฝากครรภ์นะคะ ในระบบการฝากครรภ์ ในสถานบริการสุขภาพในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ยังไงแพทย์พยาบาลก็ไม่ปล่อยให้ท่านตั้งครรภ์เกินกำหนดแน่นอนนะคะ อายุครรภ์ สี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไปนี่ก็รกแก่ นะคะ รกเสื่อมมีโอกาสที่ทารกในครรภ์ก็จะเจริญเติบโตช้า ก็จะพร่องออกซิเจนนะคะ ฉะนั้น ก็จะต้องถูกนัดเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อมาทำให้เจ็บครรภ์คลอดแล้วก็ให้คลอดเพื่อความปลอดภัยของ ทารกในครรภ์นะคะ